ฮัลโหลครับตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ พี่หนูครับ อันนี้นี่มัน margin of safety กี่เปอร์เซ็นต์ครับโอ้พี่หนูหัวเราะ นะครับ 50%ก็หลักๆคร่าวๆนะครับไอ้หุ้น10เด้งเมื่อกี้ทางก้อยเขาถามว่าเราจะเอาอะไรมาคุยกันต่ออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการเป็น character ที่ลงไปเป็น practical วันนี้มันอาจจะเป็น concept ว่าเฮ้ยทำไมมันมีคนได้หุ้น10เด้ง ผมเองผมก็เคยผ่านหุ้น10เด้งหลายครั้ง เอาสักประมาณ เอาที่ผ่านไม่ใช่ว่าเราได้10เด้งนะครับ แต่เราเคยถือได้สักเด้ง2เด้ง6เด้งอะไรเงี้ย แต่มันไป10เด้งเนี่ยสัก7-8ตัว แต่เราก็ยังไม่สามารถจะเขาเรียกไงทำประโยชน์จากมันให้ดีที่สุดให้มากกว่านี้ แต่ผมก็พอจะเอามาทั้งหมดมาศึกษา character ว่าแบบไหนนะ ที่มันจะมี character ที่เป็น10เด้งได้ เพราะเรารู้ว่าอย่างนี้มันเป็นลักษณะการลงทุนที่ถูก อย่างการเก็งกำไรทำไมผมรู้สึกว่าการเก็งกำไรมันเป็น concept ที่สำหรับผมแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยาก เพราะมันคิดโดยง่ายๆ เวลาเราคิดอะไรที่ง่าย ๆ เราจะนึกออกว่าการเราเอาเงินใหญ่ แล้วมาตกเงินเล็ก สมมุตินะครับผมเอาเงิน10ล้านมาเล่น เล่นทีผมก็กำไรทีละ50,000อ่ะ คือเหมือนผมเอาเงินที่ก้อนใหญ่มากแล้วผมมาตกเงินทีละ50,000 50,000 50,000อย่างเงี้ย แล้วพลาดทีนึงผมโดน200,000สมมุติอะไรประมาณอย่างเงี้ย ไอเดียมันไม่น่าเป็นไอเดียที่ชนะ ไอเดียที่ถูกต้องมันควรจะเอาเงินเล็ก แล้วมาตกเงินใหญ่ เหมือน Warren Buffett ที่ซื้อหุ้นที่แบบไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับ แล้วมันขึ้นไปเป็นแบบอย่าว่า10เด้งอ่ะ เป็น100เด้งก็มี แต่ character ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงล่ะ มันจะเป็นหุ้นที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วง่าย มันไม่น่าใช่ หุ้น10เด้งนะครับ ในชีวิตผมที่ผมผ่านมามันมีแค่3ประเภทแหละ มันก็มีหุ้นเติบโต แต่วงเล็บนะครับ เติบโตที่คนคิดว่ามันไม่ใช่ ที่คนคิดว่ามันไม่เติบโต มันต้องมีวงเล็บว่าคนไม่เชื่อก่อน เพราะถ้าคนเชื่อไม่มีทางได้10เด้ง สมมุติวันนี้เราคุยกันแล้วเดินไปซื้อ CPO แล้วบอกว่าจะให้มันไป10เด้งจากตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ วันที่ได้10เด้งคือวันที่อาจารย์นิเวศซื้อ นึกภาพออกไหมครับ วันที่ทุกคนบอกว่าไม่ใช่ มันจะต้องมีเงื่อนไขนี้ หุ้น commodity เพราะ commodity เป็นหุ้นที่คนในตลาดส่วนใหญ่เล่นไหมครับ ไม่เล่น แต่พอถึงรอบมันกำไรมันจะเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่านึกพอมันเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าราคาหุ้นมันก็มีสิทธิ์จะขึ้นได้เป็น10เท่าเหมือนกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ หุ้นอย่างที่3ก็คือหุ้น turnaround หุ้น turnaround คืออะไรคือหุ้นที่มันทุกคนมองว่ามันเจ๊งอะแต่สรุปตอนจบมันดันไม่เจ๊ง แล้วมันพลิกกลับมามีชีวิตใหม่ แบบนี้ก็หลายสิบเด้ง ยกตัวอย่างคร่าวๆเดี๋ยวอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวของจริงผมเอาทำเป็นสไลด์มาให้ เช่นหุ้น Jasmine Jazz จากที่เคยเทรดอยู่แบบ20 ตังค์มั้ง19 ตังค์20 ตังค์คำถามคือเพราะอะไร เพราะ19 ตังค์20 ตังค์มันขาดทุนตลอดเวลาทำธุรกิจเครือข่ายอะไรที่เป็นแบบรับวางระบบรับนู่นรับนี่ซึ่งมันไม่มีกำไรอะแต่ระหว่างทางที่เป็น20 ตังค์เนี้ยเขาได้ฟอร์มธุรกิจใหม่ขึ้นมาเป็น 3BB อินเทอร์เน็ตแล้วลูกค้าเติบโตเร็วมาก เติบโตจาก subscriber แสนขึ้นมา 200,000 300,000 400,000 พอแตะ 400,000 เนี่ยหุ้นเพิ่งจะเริ่มวิ่งมา40 กว่าตังค์ สมมุตินะครับ ถ้าวันนั้นเราไปดูเสร็จ เฮ้ยใช่ว่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วไอ้ของเก่าที่มันไม่ดีอ่ะ มันคือธุรกิจวางระบบโน่นนี่นั่นไอทีที่มันไม่ดีอ่ะ แต่มันจบไปแล้วนี่นาไอ้นี่มันกำลังเข้าสู่ part ใหม่ สมมุตินะฮะ แล้วเราเห็นก่อน เราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ เราไปสำรวจตลาดแล้วใช่ ถ้าเราซื้อนั่นอ่ะมากกว่า 10 เด้งนะครับ 20 เด้ง หรืออย่างหุ้นเครื่องสำอางคามาด นี่เป็นอดีตหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้จะได้ 10 เด้งนะฮะ ตอนแรกเขาทำเครื่องใช้ไฟฟ้าไดสตาร์ใช่ไหมฮะ พอทำเครื่องใช้ไฟฟ้าไดสตาร์เสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ดี ก็เปลี่ยนไปทำรถเมล์ ก็ไม่ดี รถเมล์ NGV ทำบ้าบออะไรมันก็ไม่ดี หุ้นก็ลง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 จนมาเหลือ 30 ตังค์40 ตังค์ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด พอเขาเปลี่ยนธุรกิจไปทำเครื่องสำอางเสร็จปุ๊บ จริง ๆ ตอนที่เครื่องสำอางเขารุ่งเรืองแล้ว ขายดีระดับหนึ่งยังไม่ใช่เท่าทุกวันนี้ แต่เริ่มมีทรายแล้ว เริ่มมีสินค้าแล้ว เริ่มมี business model แล้ว หุ้นอยู่ 50 สตางค์เองนะครับ แล้วเพื่อนผมที่สนิทคนหนึ่งเขาซื้อเข้าไป ก็คือซื้อเข้าไปแบบตัวเดียวทั้งพอร์ต เขาก็เลยเกษียณจากตัวนี้เลยก็คือพี่เชาเฉลิมเดช ก็ซื้อที่ราวๆ50-60 ตังค์แล้วก็มันวิ่งขึ้นไป 10 กว่าบาท ตอนนี้ลงมาใหม่เหลือ 2 บาทปลายๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมกำลังบอกว่า 10 เด้งเนี่ย มันฟังแล้วมีจริงไหมคำตอบคือมีจริงแน่ๆ แต่ถ้ามันมองง่ายๆ ชัดเจนเคลียร์มันไม่ใช่ 10 เด้ง มันต้องมีความสับสน มันคำนวณได้นะครับ แต่มันต้องมีความไม่แน่ใจ มันมีความสับสน แต่สำหรับพวกเราเราไม่ต้องแบบว่ากูเจอ 10 เด้งแน่อัดตัวเดียวไม่จำเป็นนะครับ เรามี 10 ตัวเนี่ย ถ้าเรามีหุ้นแบบนี้สัก 2-3 ตัว เอาไว้ให้มันกระชุ่มกระชวย สมมุติ แต่เราต้องเลือกเองนะครับ ส่วนใหญ่หุ้นที่แพ้ ไม่ใช่หุ้นที่บอกว่าเป็นการเลือกเองไม่ใช่สูตรอะไรไม่ใช่ จริง ๆ เป็นเพราะเราไปตามคนอื่นตอนที่มันมาไกลแล้ว ถ้าคุณเลือกเองตอนอยู่ข้างล่างอ่ะ ผมกล้าท้าพิสูจน์เลย ผิดมันก็โดนไม่เยอะ เพราะเราซื้อเป็นคนต้นๆ แต่เราไม่ค่อยชอบซื้ออย่างนั้น มันไม่มีใครสนับสนุน เราอยากมีคนบอกเราว่า ดี เชื่อกู นี่ดีดีดี พอมีคนพูดเยอะๆ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ได้ครับ ขอบคุณครับ สไลด์มาพอดีนะครับ มันเดี๋ยวผมเอาอันนี้แล้วกัน มันทำไงให้เต็มหน้าฮะโอเคได้ครับ ก็ผมเป็นคนที่ศึกษาประวัติ Warren Buffett มาเยอะนะครับ แม้จริงๆ ผมเองผมจะลงทุนไม่ได้เหมือนกับ Warren Buffett แต่ผมก็ลอกเลียนวิธีบางวิธีที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่มีประโยชน์เอามาประยุกต์ใช้กับตลาดไทยและความเชื่อของผมนะครับ คนคนนี้ผมศึกษาประวัติเสร็จแล้วมันน่าสนใจมาก ก็เหมือนอย่างที่พี่หนูบอกว่า Benjamin Graham ก็คือเป็นสุดยอดคนคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ของเขากับทอสนะครับ ที่สอนอยู่ที่โคลัมเบียมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย Warren Buffett เนี่ยพ่อเขาก็เป็นนักค้าหุ้นนี่แหละ แล้วก็โดนวิกฤตเศรษฐกิจตกงานตกต่ำอะไรเงี้ยนะครับ Warren Buffett ก็เป็นเด็กที่ชอบคำนวณชอบคิดเลขนะครับ คิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องเงินตลอดเวลา เขาซื้อหุ้นครั้งแรกก็คืออายุ 8 ขวบ เขาจะจำทุกเรื่องที่เป็นเรื่องหุ้นได้ดี เรื่องอื่นเขาจำไม่ค่อยได้นะครับ ผมเกริ่นประวัติเขาสั้นๆนะครับ หุ้นตัวแรกที่เขาซื้อ 8 ขวบเนี่ย มันซื้อที่ 30 กว่าเหรียญมั้ง แล้วหุ้นก็ลงไป 27 เขาซื้อพร้อมพี่สาวเขาคนละ 3 หุ้น ระหว่างทางเดินไปโรงเรียนพี่ก็จะบอกแม่งเอ้ยลงอีกแล้ว หุ้นหานี้แม่งลงอีกแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แย่วะ พรุ่งนี้มาก็บ่นอีกแม่งลงอีกแล้ว อะไรวะ มันมีอะไรไม่ดีวะ อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนหลังหุ้นตัวนี้บอกวิ่งขึ้นมาที่ 40 เหรียญแล้วเขากำไร 5 เหรียญนะเขาเลยขายทิ้ง เขารู้สบายใจเพราะพี่สาวเขาขายทิ้ง พอเขาขายทิ้ง แค่นั้นเองนะฮะ หุ้นตัวนี้วิ่งไป 200 เหรียญ เขาก็เลยได้บทเรียนแรกจากการลงทุนหุ้นตอนแรกว่า ไม่คุยกับใครเรื่องหุ้นอีกละ คือคุยแล้วมันทำให้แบบว่า จากเดิมที่เราวิเคราะห์ของเรามาดีแล้วว่ามันจะดีเนี่ย กลายเป็นมันไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนทราบหรือเปล่านะครับว่าจริงๆ Warren Buffett เนี่ยเขาไม่ได้โตมาด้วยการเป็นนักวิเคราะห์ทางพื้นฐานตั้งแต่ต้น จริงๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟสายกราฟเป็น technical analysis แต่พอเขามาเจอ Ben Graham เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยตอนเขาอายุประมาณ 19 เนี่ยพอเขาเจอ Ben Graham ปุ๊บเขาก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับพวก intelligent investor เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกสนใจแล้วก็เปลี่ยนจาก technical analysis เนี่ยมาเป็นไอเดียเรื่องการลงทุนแบบของ Benjamin Graham นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของเขา ครั้งแรกเขาเป็นคนที่ไม่อยากเรียนหนังสือ เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆเชื่อมไปกับทาง Benjamin Graham นิดนึงนะครับเขาเรียนเนี่ย ก็จบเร็วแต่ขี้เกียจเรียน มหาลัยป.ตรีเขาจบ 3 ปี คนอื่นต้องเรียน 4 ปี 4 ปีกว่าเขาจบ 3 ปีเขาบอกไม่อยากเรียนไม่สนุก เรียนแล้วก็ไม่สนุก จบเสร็จก็ไปสมัคร Harvard เพราะพ่อบอกว่าต้องเรียน Harvard ให้ได้นะลูก Harvard Business School เนี่ยคืออนาคตของลูก ไปเสร็จเขาสมัครไม่ได้ สมัครไม่ได้เสร็จ ทำไงดีวะ จะตอบพ่อยังไง มันเป็นเรื่องแบบปวดหัวมาก กลับมาบ้านก็เลยเริ่ม search อินเทอร์เน็ตว่ามันมีมหาลัยไหนวะ search ไปเรื่อยๆ ก็อ่านไปเรื่อยๆ หลายมหาลัย จนกระทั่งไปเจอชื่อของ Benjamin Graham กับดอตนะครับที่เป็นเขียนหนังสือเรื่อง Intelligent Investor เขาบอกเฮ้ยเขาตื่นเต้นมาก เขาบอกแต่โคลัมเบียพิกเจอร์โคลัมเบียมหาลัยเนี่ยก็เข้ายากนะ เขาเลยเขียนจดหมายไปว่าสวัสดีครับ ทั้งเกรแฮมกับดอตผมคิดว่าคุณสองคนตายหาไปแล้วนะครับ คือผมอ่านหนังสือคุณแล้วผมชอบมาก แต่ผมเข้าใจว่าคุณเสียชีวิตไปแล้ว ผมยังเห็นว่าคุณมาสอนอยู่ที่มหาลัยโคลัมเบีย ผมอยากเข้าไปเรียนกับคุณ สุดท้ายเขาก็รับนะครับเขาก็เลยได้เข้าไปเรียนกับเกรแฮมนะครับ สิ่งที่เขาได้มากที่สุดจากเกรแฮมเนี่ยเขาบอกเป็นกฎข้อแรกนะครับ ที่เกรแฮมยึดถือเสมอก็คือบอกว่ากฎข้อที่ 1 คืออย่าขาดทุน และกฎข้อที่ 2 คืออย่าลืมกฎข้อที่ 1 ผมก็พยายามตีความไอ้คำพูดนี้มาตลอดว่า แปลว่าอะไรวะ มันจะเป็นไปได้ไงวะผมไปลงทุนหุ้นแล้วมันจะไม่ขาดทุน มันก็ต้องมีบ้าง ก็ต้องมีโดนมั่ง ต้องมีได้บ้างนะครับ ผมตีความอย่างนี้นะครับว่า ผมคิดว่าความหมายของมันก็คือ don't lose เขาใช้คำพูดว่า don't lose equity หมายความว่าอย่าให้equity หรือว่างบเขาเรียกไงส่วนผู้ถือหุ้นน่ะมันขาดทุนหรือว่ามันแย่ลงกว่าเดิม ความหมายคือน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะจะบอกให้ไม่ขาดทุนเลยเนี่ยมันก็คงฟังแล้วไม่ใช่ เพราะนั้นถ้าเราเลือกธุรกิจที่เติบโตจริงๆเนี่ยระยะสั้นราคาอาจจะผันผวน แต่เขาไม่ได้ตีว่าความผันผวนคือการขาดทุน แต่เขาตีว่าเอ้ยแม่งก็คือผันผวน แต่ระยะยาวฉันซื้อของ under value เนี่ยฉันไม่ได้ทำสิ่งที่ขาดทุนแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นประวัติหุ้นนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนนี้น่าจะเป็นอันดับ 5 อันดับ 7 ของโลกอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ Berkshire Hathaway เป็นโรงงานทอผ้าของสหรัฐอเมริกา ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันมีstory หลายอย่างที่น่าสนใจและน่าเอามาเล่า ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย Warren Buffett เขาก็ซื้อหุ้นแบบที่เกรแฮมสอนอะเขาไม่สนธุรกิจมาก ขอให้ธุรกิจพอไปได้ ขอให้ธุรกิจพอไปได้ ผู้บริหารขอให้อย่าโกง ไม่ต้องเก่ง เก่งไหมไม่สนใจ ขออย่าโกง ขอให้มันทำธุรกิจจริง ๆ มี book value ที่ดี มี asset ที่มีค่าอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนี้ไปประมาณหนึ่ง พอเขาซื้อหุ้นตัวนี้ไปประมาณหนึ่งแล้วเยอะพอ เหตุผลตอนที่เขาเข้าไปซื้อเนี่ย เพราะว่า Berkshire Hathaway เนี่ยมีการขาย asset ออกมา ขาย asset ออกมาแล้วก็ซื้อหุ้นคืน แล้วก็ขาย asset ออกมาแล้วซื้อหุ้นคืนสองครั้ง บัฟเฟตบอกมึงเสร็จกู เดี๋ยวเข้าไปซื้อที่ราคาต่ำแล้วเขาก็จะขาย asset แล้วมาซื้อหุ้นคืน สรุปบัฟเฟตคิดถูกหมดเลยครับ เพราะว่าผู้บริหารก็ได้ขาย asset ชิ้นใหญ่ออกไป แล้วเขาก็จะซื้อหุ้นคืนจริง ๆ แต่บัฟเฟตถือไว้พอสมควร เขาเลยเรียกบัฟเฟตมาคุย แล้วเขาบอกว่า Warren Buffett ถ้าจะตั้งราคาซื้อหุ้นคืนเนี่ย เท่าไหร่ดี เท่าไหร่คือราคาที่เหมาะสม Warren Buffett บอก 11.5 เหรียญ เขาบอกโอเค done 11.5 เหรียญนะ จบนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปนะครับ พอดีมันอาจจะมีสองสามเรื่องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ผมไม่แน่ใจเป็นเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ก็คือว่าก่อนวันที่ทาง Berkshire Hathaway จะเสนอราคาซื้อและเป็นจดหมายมาที่บ้านเนี่ย คุณพ่อเขาเสียไป 5 วัน ซึ่งเป็นคนที่เขารักและเคารพมาก เขาก็เลยทำให้จิตใจการตัดสินใจของเขาเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วน ค่อนข้างไม่ปกติอะไรเงี้ยนะครับ และ Berkshire Hathaway เนี่ยก็tricky นิดหน่อย คือเสนอราคาโดยให้มาขาดไป 12 เซน ซึ่งจริง 12 เซนไม่ได้เยอะ แต่บัฟเฟตโกรธมาก อยู่ๆเขาเป็นคนคุมอารมณ์ได้ดี มี EQ ที่สูงเหมือนที่ Benjamin Graham สอน แต่วันนั้นเขาโกรธมากเขาบอก แม่งเอ้ย คุยกันแล้ว 11.5 ทำอย่างนี้ได้ไงวะ ถ้าเป็นเราเราทำไงครับ ถ้าเราโกรธเราทำไงครับพี่ ทำไงดีฮะ ขายมันทิ้ง หรือด่าพ่อเล่าแม่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สิ่งที่ Warren Buffett ทำคือเขาเอาเงินส่วนใหญ่ ซื้อแม่งเข้าไปแบบบ้าระห่ำซื้อไล่ขึ้นไปจนมันทะลุราคาซื้อคืน ซื้อเยอะมากอ่ะ ซื้อแบบว่าซื้อแบบเยอะมากคืออยากจะแก้แค้นว่านี่แน่เดี๋ยวจะ ทำให้เหมือนมาฮุบบริษัท หรือเดี๋ยวจะแยกชิ้นส่วนบริษัทขายเลยเพราะบริษัทมันถูกมาก แต่พอเขาซื้อเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนเป็นพอชั่นหลักของบริษัทเนี่ยกลายเป็นว่าธุรกิจ ไอ้โรงงานย้อมผ้าก็พังพอดี เพราะเมืองจีนเข้ามาเสร็จมาย้อมผ้าแล้วก็ทำเสื้อผ้าทำอะไรเครื่องทอได้ถูกกว่าอเมริกาเยอะมาก โดยที่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ย Berkshire Hathaway ก็เจ๊ง มันหมดทางสู้อ่ะ พูดได้ว่าหมดทางสู้ดีกว่า คือเขาทำดีกว่าทำถูกกว่า ทุกอย่างมันดีกว่าหมด ก็คือ สู้ไม่ได้นะครับ พอ Berkshire Hathaway ก็เป็นการลงทุนที่ผิดไป เขาก็เป็นพอร์ตส่วนใหญ่ที่ทำให้ Warren Buffett เสียหายหนักมากนะครับ แล้วเงินส่วนใหญ่ก็ไปได้จากหุ้นตัวอื่น แต่ตัวนี้เสียหายหนักเลย หนักจนแบบหนักมาก จนตอนหลังเขาตั้งเป็นบริษัทที่ตั้งตัวได้แล้วอ่ะ เขาบอกอยากจะตั้งชื่อว่าอะไร เขาบอกให้เก็บชื่อนี้ไว้ เขาจะเอาไว้เตือนความทรงจำว่า อันนี้เล่าจื้อบอก แต่ผมว่าเขาคงบอกแบบนี้นะครับ ก็คืออย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เหมือนที่เล่าจื้อเคยบอกว่า ไม่รู้ว่าจาก Warren Buffett มันมาเล่าจื้อได้ไงนะครับ แต่บอกว่าเมื่อโกรธจัดนะครับ อย่าเพิ่งตอบข้อความใคร เมื่อดีใจอย่าเพิ่งให้สัญญานะครับ เมื่อเศร้านักหนาอย่าเพิ่งตัดสินใจ ก็คือเวลาที่เรามีอะไรพวกประมาณอารมณ์ 3-4 อย่างเนี้ย ก็คืออย่าตัดสินใจอะไรเร็วๆ ถ้าสมมุติว่าเมื่อวานนี้เราเพิ่งเล่นหุ้นมาหรือเราเพิ่งขายหุ้นมากำไร10 ล้าน เป็นไงครับ เราดีใจสุดๆเลย การซื้อหุ้นตัวถัดไปของเราจะเริ่มมั่วไหมฮะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าก็เราเก่งช่างมาเหอะก็ซื้อๆไปเหอะโอ้โหง่ายหุ้นนะ ถ้าเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันจะยิ่งเกิดขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเศร้านักหนาอย่าเพิ่งตัดสินใจ ผู้หญิงเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลือกคู่ครองผิดเนี่ย ผมสังเกตดูส่วนใหญ่คือ มันเพิ่งเสียใจกับ คู่คนแรกมา พอเสียใจกับคู่คนแรกมาเนี่ยคนที่สองเอาละวะขอให้มันไม่เหมือนคนแรกในปัจจัยที่เราไม่ชอบก็พอแล้ว เช่น ถ้าคนแรกรวยแล้วมันเจ้าชู้กูจะเอาจนเลย กูจะเอาจนเลย กูคิดว่าจนแม่งอาจจะดีก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเนี่ยเฮ้ยมันไม่ work หรอก พยายามอยู่ในเหตุและผลก็พอนะครับ เขาก็ลงทุนแบบนี้มาตลอดจนพอร์ตการลงทุนเขาเนี่ยก็เติบโตมาเรื่อยๆ เขาทำผลตอบแทนได้มหัศจรรย์มาก ตอนนั้น S&P ก็ถือเป็นตลาดการลงทุนที่เติบโตเยอะมากนะครับ เฉลี่ยประมาณ 11% แต่ Warren Buffett ทำได้ 29% 40 ปี 29% 40 ปีนี่คือโอ้โหเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มาก ถ้าเกิด 26% 40 ปีเนี่ย คือไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่ คุณเติมศูนย์ไป 4 ตัว แต่ถ้าคุณทำได้ 29% คุณเติมศูนย์เข้าไปได้อีกตัว ประมาณ 5 ตัว ของพอร์ตการลงทุนของคุณ คุณเปลี่ยนฐานะได้เลยนะครับ โดยการลงทุนแค่นี้ แต่พอเขามาเจอกับ Charlie Munger ซึ่งเป็นนักกฎหมายนะครับ Charlie Munger ก็อธิบายให้เขาฟังใน 2-3 เรื่องบอกว่า เฮ้ย สมมติว่าคุณซื้อธุรกิจแบบเกรแฮมเนี่ย ก็คือคุณซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งในราคาถูกมากๆเลย สมมุติว่า เราซื้อบริษัทนี้ที่ขายขนมจีบอยู่ แต่มันก็ไม่โตหรอกมันก็ขายอยู่ซอยเนี้ยกำไรปีละล้านหนึ่ง มีมูลค่า10ล้านถ้าเราซื้อให้มันต่ำๆเลยนะเอาตอนคนเกลียดเราซื้อมัน5ล้าน4ล้านเราก็คงได้เงินระดับหนึ่งถูกไหมครับนี่วิธีคิดง่ายๆอันนั้นคือภาษาทางการเงินเรียกว่า present value แต่ถ้าเราซื้อของที่มันสุดยอดอะ แล้วมันขยายออกไปอีก ขายออกไปหลายที่ขึ้น ขยายออกไปได้ทั่วโลกโอ้โหมูลค่าตอนจบมันจะเยอะกว่านั้นเยอะเลยนะโดยไม่ต้องดูที่ book value เลย มังเกอร์ก็พูดอย่างนี้นะครับบัฟเฟตก็เขาบอกเปลี่ยนยากมากความเชื่อตรงนี้เปลี่ยนยากมากมังเกอร์ก็พูดกับเขาหลายครั้งและมังเกอร์บอกว่าผมเข้าใจนะมันยากมาก การจะให้คุณเปลี่ยนไปทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งในขณะที่ของเก่าคุณก็กำไรดีอยู่แล้วอะมันเป็นเรื่องยากสุดๆนึกออกไหมครับสมมุติวันนี้เราเล่นหุ้นแล้วเรายังไม่ได้เยอะ เรามาฟังวิธีนู้นวิธีนี้เราก็อยากลองเปลี่ยนเพราะวิธีเดิมที่เราทำอยู่มันเป็นไงครับมันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่า work ไม่ work ถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามีวิธีที่แบบ work ที่สุดในตำนานแล้วอะเราทำผลตอบแทนเฉลี่ยมาได้ 3-40% อะแล้วมีคนบอกเราบอกว่าเฮ้ยมึงต้องไปเปลี่ยนอีกวิธีนึงมันจะ work กว่าเราจะรู้สึกว่าใช่เหรอวะไอ้ที่ทำมาก็เนี่ยฉันเป็นตำนานแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยินดีแล้วก็ตามมังเกอร์นะครับซึ่งมังเกอร์ก็เป็นคนที่แบบเก่งมากๆฉลาดมากๆสองคนนี้ชอบยอกันเอง ชาลีก็บอกมังเกอร์เนี่ยแม่งฉลาดที่สุดในโลก มังเกอร์ก็บอกเอ้ยไม่หรอกวอร์เรนเนี่ยอัจฉริยะที่สุดในโลกแต่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ เนี่ยอันนี้ในมือนี้เขาถือหนังสือ annual report ของ BYD นะครับซึ่ง Charlie Munger เนี่ยเป็นคนแนะนำหุ้นประเทศจีนให้เขาแล้วบอกว่าประเทศจีนน่ะจะเป็นอนาคตเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นที่ผ่านมาของเขานะครับว่า Warren Buffett ผ่านการลงทุนอะไรใหญ่ๆมาบ้างจากตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็เริ่มไอเดียจากการที่ว่าเก็บตังค์แล้วก็ไปลงตู้พินบอลตามร้านตัดผมแล้วเขาก็รู้ง่ายๆเขาไปอ่านหนังสือมาหนังสือมันคือบอกว่าพันวิธีที่ทำให้คุณได้พันเหรียญ หนึ่งในนั้นคือให้ทำธุรกิจตาชั่ง ชั่งน้ำหนักวันหนึ่งได้ชั่งเท่านี้เท่านี้แล้วก็ขยายไปเป็นตาชั่งที่2ขยายไป4ตาชั่งขยายไป6ตาชั่งแต่เขาไปทำกับพินบอลนะครับเขาทำจนเขามีเงินเก็บซื้อที่นาได้ตอนอายุ10กว่าๆ10ต้นๆเอง12 13ก็คือเป็นคนที่แบบชอบเงินอย่างรุนแรงเขาทุกครั้งเขาพูดกับเมียเขาเขาจะพูดอยู่ไม่กี่คำนะครับตอนเขาไม่มีตังค์เขาบอกว่าเธอรู้ไหมต่อไปฉันจะเป็นนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก เมียเขาซูซี่ก็บอกว่า มันไร้สาระ มันเหมือนเขาซูซี่เป็นคนชอบร้องเพลงอ่ะเหมือนบอกมีคนนึงชอบร้องเพลงบอกเดี๋ยวกูจะดังกว่าซิมโฟนีกูจะดังกว่าแบบอะไรอ่ะนักแต่งเพลงระดับโลกปิกัสโซอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าใช่เหรอวะมันก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะแต่เวลาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาก็ค่อยๆลงทุนมาเรื่อยๆลงทุนมาเรื่อยๆลงทุนในโคคาโคล่าลงทุนใน ไอ้หนังสือพิมพ์นะครับ Washington Post ลงทุนใน American Express ลงทุนใน General Re พวกเกี่ยวกับบริษัทประกันภัย อันนี้คือช่วงที่ทำ Berkshire Hathaway นะครับ ระยะหลังเนี่ยดูแล้วการลงทุนเขาจะเริ่มมีปัญหา ที่เราบอกว่าเขาเป็นตำนานแล้วก็สร้าง wealth ระดับ 82.5 billion เนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำมาได้ดี แต่ 3-4 ปีหลังเนี่ยทุกๆการลงทุนของเขาเนี่ยเฮ้ยมีปัญหาหมดเลย ยกเว้น Apple กับแค่ไม่กี่อย่างนะครับ อะไรบ้างที่มีปัญหาก็เช่น Source High ก่อนหน้านี้มี Tesco Lotus นะครับ ไอ้รถไฟก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ไม่ได้แย่ IBM นี่ก็ขายทิ้งไปละ Apple เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ชนะ แต่ยังไม่รู้ว่าแกเป็นคนคิดหรือว่าเท็ดกับทอสที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอายุ 50-60 มาช่วยเขานะครับ อันนี้เป็นอยู่หน้าเว็บของเขานะครับ หน้าเว็บของเขาเนี่ยง่ายมากเรียบง่าย คุณเปิดเข้าไปที่หน้าเว็บ Berkshire Hathaway เนี่ย มันจะไม่มีสินค้าไม่มีบริการไม่มีอะไร มันจะเริ่มต้นด้วยหน้านี้เลยครับ หน้านี้ก็บอกว่า S&P เนี่ยปีนี้มันบวกเท่าไหร่ แล้ว Berkshire บวกเท่าไหร่ S&P ปีนี้บวกเท่าไหร่ Berkshire ลบเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ จะเห็นว่าเขาลงทุนเต็มที่ตลอดเวลานะครับ แล้วตลอดช่วงระยะเวลาการลงทุนของเขาเนี่ยเขามีผลตอบแทนที่เยอะมากๆอยู่แค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เป็นปีที่พอร์ตเขายังเล็กอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยพอร์ตการลงทุนเขาก็ไม่ได้แบบเยอะมากๆ แต่จะสังเกตดูที่ข้อแปลกคือเขามีปีที่ขาดทุนหนักน้อยมาก เพราะเวลาเราขาดทุนหนักเนี่ย เราจะแทบทำกลับมาไม่ได้ มันเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ที่หลอกๆในสมองเราอยู่อะสมมุติว่าคุณซื้อหุ้นที่มีโอกาสได้หนึ่งเด้ง100%แต่มีโอกาสขาดทุน 50%สมมุตินะครับไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนบอกมามันจะปั่นไปที่ 4 บาท ตอนนั้นราคา 2 บาท มันมีโอกาสไปที่ 4 บาท แต่ถ้าไม่ใช่มันมีโอกาสลงมาที่ 1 บาท เราก็จะรู้สึกว่า เกมนี้มันก็น่าเล่นสมมุตินะฮะเพราะมันดูก็แฟร์ดี แล้วมันก็น่าจะขึ้นมากกว่าลงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาเราเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย คณิตศาสตร์มันจะหลอกลวงเรา เพราะเวลาเราลงมา 50%เนี่ย กว่าเราจะกลับขึ้นไปเราต้องทำ100%งงไหมมันไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้น เวลาถอยมา สมมุติว่าถ้าคุณซื้อหุ้นที่เสี่ยงมาก เช่นหุ้นปั่น มีโอกาสไป 3 เด้ง 4 เด้ง แต่มีโอกาสขาดทุน 90%เนี่ย ให้คุณถูกมากี่ครั้งอะแล้วคุณขาดทุนตัวเดียวที่ 90%อะมันกลับไปเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว ไม่รู้เริ่มต้นตรงไหนด้วย แต่มันยากมาก แล้วก็จิตวิญญาณอะไรทุกอย่างมันพังหมดนะครับ แต่จะเห็นว่า โอ้โห ขนาดแบบหนักๆอ่ะเขาก็โดนแค่ประมาณ 48%นี่ถือว่าหนักที่สุดในชีวิตเขานะครับ ที่ผ่านมาเขาก็จะรักษาความเสถียรภาพได้ดี ซึ่งตรงกับที่มังเกอร์พูด มังเกอร์เคยพูดอย่างหนึ่งบอกว่า ความลับของความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรืออะไรเลย มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันผิดตั้งแต่ต้น จริงๆความลับของการลงทุนในตลาดหุ้นให้ประสบความสำเร็จมันคือความรอบคอบ ความระมัดระวัง แล้วการยืนระยะในระยะยาวทำสิ่งถูกต้องไปเรื่อยๆในระยะยาว แต่คนทุกคนคิดว่าความร่ำรวยในตลาดหุ้นคือกูต้องรวยเร็วที่สุด กูต้องมาหาแบบ genius shot เข้าปุ๊บขึ้น10เด้งออกมาเข้าอีกตัว10เด้งออกมาเข้าแบบอะไรประมาณนี้แบบที่เราเคยดูในหนังฮ่องกง พวกเจ้าพ่อตลาดหุ้นอะไรเงี้ยผมก็ดูเรื่องเดียวกับคุณนะครับ ผมยังจำได้เลยว่าเจ้าพ่อตลาดหุ้นเรื่องที่ผมชอบดูอ่ะผมเข้ามาจำได้ว่ามันติดคุกหรืออะไรสักอย่างแล้วมันเดินกลับมาแม่งเข้าตลาดวันแรกหุ้นนี่แม่งเขียวหมดฟึบ แล้วบอกโอ้มันเกิดอะไรขึ้นอาแปะอาซิมที่กำลังเทรดหุ้นอยู่โอ้นี่มันเกิดอะไรนี่คือมันเป็นแบบไสยศาสตร์แนวแบบคนไทยชอบแต่จริงๆเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะครับว่าขอให้คุณรักษาระยะยืนระยะได้อัตราทบต้นมันจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เราเองนะครับ
พบกับคอร์สเรียนฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน CSI Pack คอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack จะเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุนมือโปร มากกว่า100คอร์สของการลงทุน รวมกว่า 200 ชั่วโมง และเพิ่มขึ้นในทุกๆ สัปดาห์ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี โดยได้บรรดากูรูชื่อดังระดับประเทศ มาเป็นวิทยากรบรรยาย ที่จะมาเพิ่มความรู้และเทคนิคการลงทุนแบบเจาะลึก อาทิ ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร ดร.วิสิต องค์พิพัฒนกูล เซียนมี่ หรืออาจารย์ทิวา ชินธาดาพงศ์สมัครได้แล้ววันนี้ พิเศษเหลือเพียงเดือนละ 1,990 บาท จากราคาปกติ 5,900 บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000 โทรตอนนี้เลยนะครับ